อุปกรณ์ภายในคอมพิวเตอร์ หนึ่ง. เมนบอร์ด หรือ Motherboard คือแผ่นวงจรหลักที่เชื่อมต่อระบบอุปกรณ์ต่างๆ ในคอมพิวเตอร์ เช่น ซี พี ยู RAM การ์ดจอ Hard Drive เป็นต้น สอง. ซี พี ยู หรือ Central Processing Unit เป็นส่วนที่รับผิดชอบการประมวลผลของข้อมูลในคอมพิวเตอร์ สาม. RAM หรือ Random Access Memory เป็นหน่วยความจำชั่วคราวที่ใช้เก็บข้อมูลและโปรแกรมที่กำลังทำงาน สี่. การ์ดจอ จี พี ยู Graphic Processing Unit เป็นหน่วยประมวลผลกราฟิกสำหรับแสดงผลภาพบนหน้าจอ ห้า. Hard Disk Drive หรือ เอช ดี ดี เก็บข้อมูลแบบถาวรในคอมพิวเตอร์ เช่น ข้อมูลทั่วไป ระบบปฏิบัติการ และโปรแกรม หก. Power Supply เป็นอุปกรณ์ให้พลังงานไฟฟ้าให้กับคอมพิวเตอร์ เจ็ด. พัดลม ใช้เพื่อระบายความร้อนออกจากคอมพิวเตอร์ เพื่อรักษาอุณหภูมิในเครื่อง